แผ่นดินเราชื่อเรียนามเมืองสยามแดนทองข้าวเต็มนาฝูงปลาเต็มคลองแผ่นดินทองสุขใจทุกอย่างโชคดีจริงเกิดในดินแดนที่สุดแสนงดงามผู้คนดีมากมีศีลธรรมช่างสุขล้ำจะไม่ใครเทียบเรา พระผู้ทพระผู้ทรงเลิศล้ำวิทา พระบุญญาคุ้มครองให้มวลประชาเราต่างสุขใจ แผ่นดินเราคือแผ่นดินทองเราทุกพ้องประชาทนุบำรุงให้รุ่งเรืองเกรียงไกรได้เป็นไทยอยู่ไม่นานเท่านานแผ่นดินเราคือแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงขอให้ไทยเป็นไทยสู่สุขใจหากใครรุกราน รักบ้านเราเมืองเรารวมใจภักดี แม้ใครมาลองดีสู้ตาย ปกป้องสยามพ้นภัย เราทุกคนภูมิใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เราชาวสยามทองล้านนาสามัคคีต้องยอมสละชีพไม่ได้เป็นไทยไม่ได้เท่ากัน เราชาวสยามทองจะสู้ความร้อนร้องสายขอดำรงให้ไทยเป็นไทยสู้สุดใจไม่ใครรุกรานเราชาวสยามทองล้านนาสามัคคีต้องยอมสละชีพไม่ได้เป็นไทยไม่ได้เท่ากัน เราชาวสยามทองจะสู้ความร้อนร้องสายขอดำรงให้ไทยเป็นไทยสู้สุดใจไม่ใครรุกราน เราชาวสยามทองวันรักสามัคคีต้องยอมสละชีพไม่ได้เป็นไทยไม่ได้เท่ากันเราชาวสยามทองจะสู้ความร้อนร้องสายขอดำรงให้ไทยเป็นไทยสู้สุดใจไม่ใครรุกราน
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะ และนี่นะคะคือการแสดงจากคีตการ Music and Thai Classic Dance นะคะ ต้องขอชื่นชมมากๆเลยสำหรับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขนาดเราเป็นคนที่ยืนดูอยู่ตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมผู้ปกครองแล้วก็คุณครูผู้ฝึกสอนด้วยค่ะ เป็นการร่วมกันสืบสานสานต่อศิลปะและวัฒนธรรมไทยของเรา ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ